มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช็อตนี้ชาวเน็ตฮือฮา แอฟ ทักษอรลุคนี้ปังมาก เซ็กซี่เบาๆ ริมชายหาด กับวันพักผ่อนส่งท้ายปีเก่ากับครอบครัว แท็กทีมพาลูกสาวน้องปีใหม่และหลานๆเที่ยวทะเล ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมา และกำลังจะถึงปีใหม่ในอีกไม่กี่วันแล้ว นางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งแอฟ ทักษอร เลยจัดทริปเล็กๆ น่ารักน่ารัก พาลูกสาวและครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่ น้องสาวพร้อมหน้าพร้อมตากับหลานๆ มาสนุกสนานกันริมทะเลภูเก็ต ต้องบอกเลยว่าทริปนี้เด็กๆ ดูมีความสุขมากๆ โดยเฉพาะน้องปีใหม่ที่ได้เพื่อนเล่นคือน้องทาน น้องอาลี ลูกสาวสองคนของแม่แอม น้องสาวแม่แอฟนั่นเอง และภาพที่เห็นคือแอฟ ทักษอรนั่งชิลสวยๆ เซ็กซี่เบาๆ อยู่ริมชายหาด ห้อมล้อมไปด้วยรอยยิ้มจากน้องปีใหม่และหลานๆ เป็นภาพที่น่ารักมากๆ และให้คะแนนความสวยไปเลย100คะแนนเต็ม และภาพเดียวกันหลายๆ คนยังแอบแซวแม่แอฟอีกด้วยว่าทำไมคุณแม่ไม่จัด costume ให้เข้ากับแก๊งสาวๆรุ่นเล็กแก๊งนี้ล่ะคะ เพราะสาวน้อยอยู่ในชุดว่ายน้ำที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ อยากเห็นแม่แอฟใส่ชุดว่ายน้ำบ้างจังเลยค่ะ เป็นเสียงจากแฟนคลับนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Feed Pro ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ